สวัสดีค่ะ พบกับ 2C Craft Corner นะคะวิดีโอนี้นะคะจะมาบอกเทคนิคการต่อไหมพรมนะคะ ซึ่งตอนที่เราถักไปนะคะ อาจจะหมดม้วนนะคะ ไม่พอเราต้องทำการต่อเส้นไหมพรมนะคะ ซึ่ง เรามาดูวิธีต่อเส้นไหมพรมกันเลยนะคะ เราจะใช้นะคะสีนะสองสีนะคะ เพื่อเป็น ตัวอย่างนะคะ ให้กับเพื่อนๆได้ดูนะ โอเค คลิปนี้นะคะก็จบ เพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามช่อง 2C Craft Corner ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ